หน้ารถตุ๊กๆสามล้อนะคะ ตัวนี้เป็นแบบเหล็กยังไม่ทำสีนะคะ ไซส์เป็นไซส์ที่ใช้ในรถจริงนะคะ ตัวนี้นอกจากจะนำไปประกอบรถแล้วนะคะ ก็ยังสามารถไปตกแต่งร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่โรงแรมต่างๆได้นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะเป็นงานเหล็กทั้งชิ้นนะคะทั้งด้านบนด้านล่างแล้วก็เบ้าไฟกลางนะคะ ตัวชุดไฟนะคะ ทางร้านมีขายแยกต่างหากนะคะ ทั้งไฟกลางค่ะ ทั้งไฟเลี้ยวค่ะ กระจกบานหน้ายางขอบกระจกต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อชุดเหล็กชุดแบบนี้นะคะ ไปทำสีก่อนนะคะ แล้วก็นำชุดไฟนะคะ ไปประกอบเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ไซส์นี้เป็นไซส์มาตรฐานของรถตุ๊กๆสามล้อนะคะ ให้ดูเนื้องานนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านในค่ะ ด้านในจะเป็นเปลือยๆแบบนี้นะคะ ตัวแผงไม้ด้านในค่ะ เรามีขาแยกนะคะ แผงบนใต้แฮนด์ต่างๆนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการนำไปประกอบเป็นตัวรถนะคะ ก็สามารถสั่งไปพร้อมกันได้เลยค่ะ